รายการ nanavariety ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं।
นั่งอยู่ที่ทำงานร้อนใจ มีคนมาบอกว่า มีหลวงปู่ฤาษีลิงใหญ่ ฤาษีภคีนีนพเก้า และก็ไม่ธรรมดา ทีมงานต้องไปที่วัดป่าศรีสุธาคัมมะโฮ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ บอกได้คำเดียวว่าแรง หลวงปู่ฤาษีลิงใหญ่หน้าเกงขาม ฤาษีภคีนีนพเก้าเด่นตรงกสิณไฟรักษาโรค ท่านเป็นฤาษีมีความรู้สงบเสงี่ยม ช้างเผือกมักอยู่ในป่า พูดเดี๋ยวจะหาว่าคุยก็ต้องไปพิสูจน์กัน วัตถุมงคลนั้นก็สุดยอด เช่น ตะกรุดโอมนาคราช เงิน สามสิบสอง ดอก โอมนาคราชลักกี้รุ่นหนึ่ง สีผึ้งพายกุมารเสน่ห์บุรุษควร น้ำมันพายมหาเสน่ห์สายขาวไม่มีอันตราย สาริกาคู่เรียกทรัพย์ เทพวิทยาธร ปลัดขิกเรียกทรัพย์
ประวัติวัดเก่า อยู่ประมาณหลายร้อยปี เป็นป่าช้า ห้าหมู่บ้าน ที่ใช้ร่วม ชาวนากิจฝังก็ดีเผาก็ดี ศพแล้วศพเล่าเป็นพันเป็นหมื่นศพที่นี่นะตั้งแต่สมัย จังหวัด กาฬสินธุ์เกิดขึ้นใหม่ๆมีของโบราณก็เรียกว่าบ้านเมืองเก่าก็อยู่รอบเมืองนี้เพราะเมืองนี้ก็คือเป็นเมืองเก่าใต้ลงไปอีกประมาณสัก ห้าถึงหกเมตร ก็จะเป็นเมืองเก่ามีอิฐชั้นอิฐ ของวัตถุโบราณอยู่ เขาเรียกว่า โนนสมบูรณ์หรือเมืองเก่าตรงนี้ก็เป็นทางหนึ่งโดยทางขึ้นลงของพญานาคเหมือนกัน ที่ ตำนานเล่ามาว่า ฤาษี เนาะหรือว่าโอม ภาวะของฤาษีก็คือผู้ถือตบะ ผู้บำเพ็ญตน ทรมานร่างกาย เพื่อให้หลุดพ้นที่จริงแล้วไม่ใช่ ในสายฤาษี เป็น ฤาษีนอกลัทธิศาสนาพุทธแต่เราในสายฤาษี ของศาสนาพุทธอยากจะเรียนให้ทราบเลยว่า เป็นคนศาสนาพุทธ แต่ถือตบะเหมือนฤาษี คือผู้ไม่ ยึด ติดเกาะในสิ่งที่มันมีเขาเรียกว่าผู้ไม่อยากอะไรอีกต่อไปแล้ว มีหลายสายที่อาตมาได้ศึกษา โดยเฉพาะศรีลังกาที่อาตมาได้ไปสัมผัสมาไป อุปชา จาก พ่อแม่ครูบาฤาษีตัวจริงเสียงจริงที่ประเทศศรีลังกา จนได้มาในประเทศไทย โดย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็คือท่านธรรมนิโก หลวงพ่อฤาษีลิงดำที่อาตมาได้ศึกษาสายมนุษยวิทยาจากท่าน และท่านก็ ปรารภว่า ถ้าชอบในสายนี้ในตระกูลของเราก็คือตระกูลลิง ก็จะให้อยู่ในตระกูลลิงเป็นตระกูลลูกหลาน และ จงทำกันขึ้นมาสร้างกันขึ้นมาเพื่อต้องการจะให้เราไปสร้างวัดวาอารามสงฆ์ ช่วยพุทธศาสนา ในงานที่จะมาถึงนี้ในเวลาที่ใกล้ในวันที่เก้า และวันที่สิบ ซึ่งตรงกับวันที่เก้าเป็นวันศุกร์ วันที่สิบตรงกับวันเสาร์มีนาคม เดือนมีนาคมพุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ถือว่าเป็นวันดี อาตมาอยากจะเชิญชวนญาติโยม ทั่วประเทศ ในศิษย์สายยานุศิษย์ทุกท่านไม่ว่าสายเทพสายธรรมสายฤาษีพญานาค และสายองค์เทพทั้งหลาย ได้มารวมประชุมกันณที่วัดป่าศรีสุธา แล้วก็แห่ พระบรมสารีริกธาตุ ซึ่ง อาตมาและก็ ท่านวัฒนธรรม คุณวิรัตแดนสีแก้ว เป็นผู้เชิญมาจาก สมเด็จพระสังฆราช ในทุกวันนี้บ้านเมืองก็ระส่ำระสาย ไม่ว่าในเรื่องความเป็นอยู่ ไม่ว่าเรื่อง ชีวิตประจำวันดำรงชีพสัมมาอาชีวะทั้งหลายและภัยพิบัติแห่งธรรมชาติเราได้เห็นได้ว่า เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวลมเดี๋ยวฝนตก นั่นคือภัยแห่งธรรมชาติที่พวกเราได้ทำลายธรรมชาติ โดยสิ้นเชิงเขาเหล่านั้นกลับมาเอา คืนไปแล้ว ต้องระวังตัวให้ดี ในภาวะอย่างนี้ เราจะพึ่งอะไร นอกจากวัด พึ่งอะไรนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะให้ทุกคนทุกท่าน ได้รับทราบว่าภัยจะเข้าถึงตัว อย่ามัวช้าอยู่ใหญ่ เข้าพัก ใจจิตกาย ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ยึดมั่นถือมั่น ในบุญคุณของพระพุทธเจ้าคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ ก็ไปกราบสักการะบูชา พ่อแม่ครูบาตามวัดต่างๆท่านก็คงจะเมตตากรุณาให้มา แต่ที่วัดอาตมา ก็ทำแจก เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว ถ้าท่านไหนอยากจะได้โทรมาหา ทางวัด จะจัดส่งให้โดยไม่คิดค่าบริการใดทั้งสิ้น เจริญพร
ก่อนอื่นนะคะ แม่ฤาษีภคินีก็ชื่อเดิมชื่อนางสาวผ่องศรีชัยแสนเท้านะคะ บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็ได้จบจากมหาวิทยาลัยเนาะจากจังหวัดเชียงรายมาเรียนเอกภาษาอังกฤษธุรกิจมานะคะ ก็ หลังจากนั้นก็ได้ ทำงานเป็นเลขานุการที่สถาบันสอนภาษาอังกฤษ เอ ยู เอ ที่จังหวัดเชียงรายมา ซึ่งหลังจากนั้นแม่ฤาษีก็ได้ไปอยู่ต่างประเทศมาประมาณ แปดถึงสิบ ปีค่ะหลังจากนั้นเมื่อได้ทุนมาก็ได้มาสร้างหอพักทำธุรกิจกับครอบครัวที่จังหวัดมหาสารคาม ค่ะทั้งขายอาหารขายส้มตำเปิดร้านกาแฟสดด้วย ก็รู้สึกว่า เบื่อหน่ายกับชีวิตที่ คิดว่าน่าจะเพียงพอบ้างนะคะแล้วก็ น่าจะคิดว่าเราน่าจะปฏิบัติธรรมนะคะคือโปรดคนอื่นบ้างค่ะคือได้มาช่วยเหลือคือสืบทอดพระพุทธศาสนาได้บ้างก็เลย ถามคุณน้าคุณน้าก็เลยพาเข้ามาที่ที่วัดนี้แหละค่ะแห่งแรกเลยที่พาเข้ามาก็เลยได้มาปฏิบัตินุ่งขาวห่มขาวนะคะ การสาวน้ำตาเทียนกับกสิณไฟนี้นะคะก็คือหลวงปู่ฤาษีลิงใหญ่นี้ท่านได้ สืบทอดมาจากหลวงพ่อสำริดนะคะก็เลยได้มา ฝึกให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่นี่ ค่ะได้มาสอนให้มาช่วยเพื่อที่จะได้ช่วยในวิชาที่เราได้เรียนมาเพื่อที่จะมาช่วยญาติโยมค่ะให้ พ้นจากทุกข์นะคะพ้นจากทุกข์แล้วก็ ดูจากการสาวน้ำตาเทียนนี้นะคะต้องมีการมีสมาธิที่ดีมากเพื่อที่จะได้ปกติเทียนเนี่ยเมื่ออยู่ในน้ำจะแข็งตัวนะคะแต่ทำยังไงได้เราต้องใช้จิตใช้สมาธิเป็นอย่างดีในการที่จะดึงเทียนขึ้นมาจากน้ำให้เป็นพญานาคไฟนี้นะคะ ปกติแล้วการเป่ากสิณไฟเนี่ยเป็นการ เป่าเพื่อที่จะรักษา ญาติโยมผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ ผู้ที่เจ็บป่วยมาเมื่อสวดสะเดาะเคราะห์เสร็จแล้วเราจะเป่ากสิณไฟเพื่อที่จะไล่เคราะห์ไล่โศกไล่โรคไล่ภัยคือเสนียดจัญไรออกจากตัวญาติโยมผู้ที่มาทำพิธีกรรมที่นี่ค่ะ ญาติโยมที่ เข้ามาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะ เมื่อท่านได้เข้ามา แล้วไม่ต้องไม่คือไม่ต้องกลัวไม่ต้องคิดว่าทางวัดนี้จะ คิดค่าใช้จ่ายหรือว่าคิดค่ามาแก้กรรมมาตัดกรรมอะไรจะแพงมากหรือว่าท่านกลัวว่าเออจะไม่มีเงินแล้วจะเข้ามาไม่ได้นะคะ ญาติโยมไม่ต้องคิดเช่นนั้นนะคะที่นี่เราจะให้บูชาพานครูอันดับแรกเลยนะคะเก้าสิบเก้าบาทค่ะนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำพิธีตัดกรรมนอนลงสวดสะเดาะเคราะห์อะไรให้ ญาติโยมทุกอย่างนะคะยิ่งถ้าใครที่ เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ หรือว่า มีมีป่วยไม่ว่าจะเป็นทางจิตทางไหนที่นี่รักษาญาติโยมโดยที่ไม่คิดเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะพร้อมที่จะช่วยเหลือญาติโยมให้ดีขึ้นนะคะให้ดีขึ้นเพื่อที่จะได้ไป ต่อสู้กับโลกภายนอกได้นะคะ
ครั้งหนึ่งเราอาจเจอทางปิดหนีเตลิด ความบรรเจิดในชีวิตแสนมืดมน ไม่อับจนพบทางเปิดโลกสว่าง ฝันไม่ค้างคือคนดี หลวงปู่ฤาษีลิงใหญ่ ฤาษีภคีนีนพเก้า ช่วยท่านได้แม้ท่านเจอทางตัน สนใจร่วมสร้างบุญติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด ห้า สี่ แปด เก้า สอง ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า